เดี๋ยววันนี้นะครับน้องแดนจะพา เราเนี่ยเอ่อไปดูเขาทับควายกันโดยแดนเนี่ยมีควายพ่อพันธุ์อยู่ตัวหนึ่ง เราจะไปทับกับตัวเมียที่อีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆกันนั่นแหละ เราก็เลยตามไปดูว่า เวลาเขาทับควายเนี่ยคือควายเขาโซเดบาคอมกันเนี่ยเขาโซเดบาคอมกันยังไงนะฮะ รายการประโยคบอกเล่าเทปนี้นะครับเราก็เดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยากจะให้แดนแนะนำตัวกับทุกคนหน่อย
ครับสวัสดีครับผม ชื่อนายวุฒิชัยคนดีนะครับชื่อเล่นหรือชื่อแดนนะครับ
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่ ที่ไม่เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปที่รักในการเกษตรรักในวิถีชีวิตแบบบ้านนอก เด็กๆเนี่ย เรียนอะไรมา
ก็พอจบม หก ก็ไม่ได้เรียนต่อครับตอนตอนเรียนนะครับจะว่าจะไปสอบตำรวจนะครับมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันนะครับ
ครับ
ตอนนั้นนะครับ ก็พอเรามาคิดดูว่าครับว่าการการไปสอบนะครับ มันต้อง มีการติวใช่ไหมครับติวข้อสอบ ติวครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็หมดไปเป็นหมื่นแล้วครับแล้วก็มาคิดได้ว่า เรา จะเอาเงินหมื่นกว่าบาทเนี่ยไปให้เขาฟรีๆโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเป็นได้เป็น
ได้เป็นตำรวจหรือเปล่า
ครับ
อืม
แดนก็เลยว่าหัวสมองของแดนเนี่ยมันไม่ได้เก่งในด้านนั้นไงครับ
อืม
ก็เลยเอาเงินตัวนั้นนะมาลงทุนทำคอกหมูเพราะว่าเฮาเฮียนนี่ก็คือตึงมาเก่งอยู่แล้วครับ
คือเรารู้ตัวเลยใช่ไหมว่าตอนเราเรียนอ่ะเราแม่งเราแม่งไม่ได้
คือมาได้ครับคือหู้ตัวตั้งแต่ตัดเรียนครับแต่ขยันเอาครับ
แต่เราเป็นคนขยัน อืม ตอนที่เราเป็นเด็กมัธยมอ่ะแล้วเราเริ่มชอบแบบเนี้ยเพื่อนๆในห้องอ่ะมองเรายังไงบ้าง หรือแบบเอ้ยทำไมมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาว่าหรือว่ามันแบบ อันนี้มันแปลกเว้ย
ก็ บ่ต้องว่าเพื่อนๆแล้วครับคนแถวบ้านก็ตึงบอกว่าเหมือนกับคนบ้าเลยครับเอาหมามาเลี้ยง
อ๋อ
เอาสัตว์ตรงนั้นมาเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยครับ
เหรอ
มาได้บาถึงเพื่อนแล้วครับ คือคนรอบข้างก็ว่าแล้วครับ
คนแถวบ้านก็ว่าเราบ้านะ
ว่าแล้วบ้าแล้ว
ไอ้นี่มันอะไร
พอจบม หกปุ๊บแดนได้มีโอกาสไปทำงานกับพี่ชายของแดนอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่ครับก็คือไปทำบริษัทนะครับรถเจ้านะครับอยู่ได้ประมาณห้าเดือน
อืม อืม ตอนนั้นได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสามครับแต่ถ้าทำโอทีก็ตกอยู่ประมาณหมื่นแปด ออกแปด กับห้านะครับเนาะปกติ กลับมาก็อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีห้องน้ำแค่นั้น มันอาจจะสะดวกเหลืออยู่ในคุกแต่มันก็เหมือนในคุกนั่นแหละครับ พอแดนได้ออกจากท่านมาปุ๊บแดนมาเอาเงินเดือนแค่ สี่พันห้า จากหมื่นแปดนะครับท่านได้เงินเดือนเฉลี่ยแล้วนะครับ
มาทำอะไรได้เงินเดือนสี่พันห้า
แดนมาทำงานอยู่ในอำเภอตัวเองก็คือทำงานเป็นอาสาปศุสัตว์นะครับ แต่แดนได้ความรู้เยอะ แล้วก็แดนเฉลี่ยแล้วแดนได้เยอะกว่าที่แดนไปได้หมื่นแปด
ไม่มีอารมณ์อยากจะเรียนมหาลัยเลยถูกไหมเพราะว่าอะไรอ่ะ
มันมีเลยครับ
เพราะว่าไม่อยากเรียนหรือไม่มีตังค์
คือไม่อยากเรียนครับ
ไม่อยากเรียน
ไม่อยากเรียนเลยครับ
รู้ว่าการเรียนเนี่ยแม่งไม่ใช่ทางเราแล้ว
มันมันเบื่อมากครับมันเหมือนในการเรียนแบบเรา ใครอยากหู้ในเรื่องนี้สมมุติแดนอยากหู้เรื่องควาย
อืม
พัฒนาควายเนี่ย ไปเรียนในห้องเรียนเนี่ยแดนคิดว่า มันได้น้อยเพราะว่าคนที่มาสอนเขาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าทฤษฎี
อืม
แต่แดนส่วนมากแดนก็คือแดนทำเลยปฏิบัติเลยแดนสามารถทำได้แต่ถ้าถามว่าเป็นทฤษฎีแบบ เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยอันเนี้ยแดนบ่ได้ตอบบ่ได้ แต่ถ้าถามว่างัวตัวนี้ควายตัวนี้เป็นอย่างนี้แดนสามารถทำให้หายได้ จากการป่วยนะครับแดนไปเฮียนเนี่ยหนึ่งปีนะครับกับแดนมาทำเลยหนึ่งปีเนี่ยแดนมีผลงานในหนึ่งปีนี่แดนมีผลงานเลยครับ กับแบบไปเฮียนนี่ยังมีผลงานเลยกลับออกมาเนี่ยจบออกมาภายในหนึ่งปีเหมือนกันนะครับ แดนยังไม่รู้เลยว่าแดนจะมีผลงานอะไรอย่างเพื่อจะมาฮื้อฮื้อพ่อแม่เห็นเนี่ยนะครับเนาะ
โอ้แม่เจ้าทฤษฎีเผาตำราทิ้งของแดนเรียนหนึ่งปียังไม่มีผลงานลงมือทำหนึ่งปีมีผลงานเลยเรียนสี่ปีจบมายังไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าแต่ทำสี่ปีมีผลงานลุล่วงไปแล้วถึงสี่ปีให้พ่อให้แม่เห็นโอ้แม่เจ้า
ครับอย่างปีแรกก่อนที่แดนจะจบม หก ก็คือได้เลี้ยงหมูนะครับเนาะปีที่สองก็มีม้าปีที่สามก็จะมีเริ่มมีเป็นไก่แจ้ไก่ปลาพอจากสัตว์ปีกเขาก็อยากหู้สัตว์ใหญ่ขึ้นมาแหมก็คือพวกควายพวกงัว ก็เลยศึกษากับตัวเขาตัวไปศึกษากับคนที่เปิ่นเคยผ่านมาตัวครับหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยครับ
แสดงว่าแดนก็มั่นใจเลยว่า ถ้าเราเรียนรู้ในชีวิตจริงเนี่ย กับวิธีการลงมือปฏิบัติจริงๆ
ครับ
ใช่ไหม แดนคิดว่ายังไงเนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยมันจะได้ รวดเร็วหรือได้ดีกว่าการศึกษาในระบบการศึกษาไทย
ครับ
ใช่ไหม
แม่น
เรารู้สึกไหมว่าถ้าเทียบกับเพื่อนแล้วอ่ะ ชีวิตวัยรุ่นหรือชีวิตในวัยเรียนอ่ะมันขาดหายไป
แดนก็ว่าว่าหายนะครับชีวิตวัยรุ่นของแดนก็คือสังสรรค์เพื่อนทั่วไปเหมือนกันครับก็เหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปไปเที่ยวไปไหนก็ได้ไปเหมือนกันครับก็ใช้เวลาใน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 ช่วงที่เขาว่างครับก็คือตื่นเช้ามาทำความสะอาดคอกทำความสะอาดโรงเรือนของสัตว์ทุกชนิดเนี่ยนะครับเนาะเอาหญ้าให้งัวควายแล้วมันก็จะมีช่วงเวลาว่าง แดนก็จะไปแอวใน ที่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ความที่ว่าไปแล้วก็ได้ความรู้ออกมาแล้วก็ปิกมาเนี่ยพอเรามาทำกับมือเขาแล้วเนี่ย มันต้องตอบโจทย์เขาให้ได้ครับ
คือผมอยากจะถาม คนดูเหมือนกันนะ ว่าตอนที่คุณอายุยี่สิบนิดๆอ่ะ คุณแม่งทำอะไรกันอยู่บางคนอาจจะ ติดหญิง ติดยาติดเที่ยวใช้เงินพ่อแม่ หรือบ้าสังคมบ้าแฟชั่นคนอื่นอยากมีอะไรอยากมีมั่ง แต่ แต่ตอบตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองคือใคร เรากับแดนเนี่ย คือพาควายมาทับกัน นะฮะทีนี้พอมาถึงปุ๊บเนี่ย ตัวเมียเนี่ยมีอาการไม่ยอม อาจจะมีการเขินอายแล้วมันก็ทำให้ตัวเมียตกใจ วิ่งไล่กระจงกระเจิงจนพวกเราเนี่ยต้องแอบหนีขึ้นมาบนกองฟางนะฮะเพราะว่ากลัวมันขวิดเอา เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า ภารกิจนี้จะสำเร็จไหมนะฮะแต่ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่า สองตัวเริ่มเข้าใกล้กันแล้วแต่ว่าตัวเมียยังวิ่งหนีอยู่ นะครับ ลองดูลองดู ไปดูกันต่อ
ไปแล้วผมกลัวแล้วกลัวเชือกวัดแข่งนะ
เราเรียกว่าวิถีพอเพียงได้ไหมที่แดนทำอยู่ทุกวันนี้
ของของแดนนี่เรียกได้เต็มปากเลยครับวิถีพอเพียงครับ
แดนได้อะไรจากมันบ้าง
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยส่วนมากเป็นจะไปใจสารเคมีมันครับ
ครับ
ก็หนึ่งเนี่ยเขาได้ละสุขภาพของเขา สององค์ประกอบใหญ่ๆก็คือได้มิตรภาพเพื่อนที่ชอบเหมือนเขานะครับในเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเขาก็จะมาหาเขาแฮมเขาก็จะได้มิตรภาพเขาก็ต้องไปหาเขาแฮมว่าเขาต้องไปเรียนรู้อย่างนี้นี่นี่นะครับสามองค์ประกอบใหญ่ๆก็คือได้พื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยสมบูรณ์เหมือนกับเขาอยากได้ป่าเนี่ยเขาก็จะได้ป่า โดยที่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีเศรษฐกิจพอเพียงพอเขาได้มีเป็นองค์ประกอบสามหลักใหญ่ๆนี้แล้วครับเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบ่งปันแล้วครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเลี้ยงดูชีวิตแดนและครอบครัวได้จริงๆหรือเปล่า
มันก็เลี้ยงได้เขาได้ตั้งแต่เขานับหนึ่งแล้วครับก็คือ สมมุติเขาเลี้ยงเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควายเลี้ยงม้าเนี่ย มันจะมีมูลของมันหรือขี้ของมันเนี่ยออกมา เขาก็เอามาใส่สวนลำไย นะครับเนาะ
อืม อืม
สวนลำไยเขาก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ละจากเขาเอาไปใส่ต้นลำไยเสร็จหรือว่าต้นพืชทั่วไปนะครับปุ๊บมันจะมีผลออกมา เขาก็ขายผลมันแหมเนี่ยครับ
อืมอืม
แล้วตอนเนี้ยแดนทำแปลงหญ้าเลยครับแปลงหญ้าแพงโกล่าเนาะอย่างฟางข้าวเนี่ยก้อนละยี่สิบบาท
อืม
แต่หญ้าแพงโกล่ามันก้อนละร้อยเองครับ
ท่านท่านผู้ชมนึกออกนะมันจะเป็นแบบ
ถึงจุดจุดนี้งงอะเด้ ผมจะอธิบายจักรวาลขี้ควายของแดนให้ฟัง
มันจะเป็นวัฏจักรนะปลูกหญ้าให้สัตว์กินนะ สัตว์กินขี้ เอาไปทำปุ๋ยขายปุ๋ยได้เงินปุ๋ยเหลือก็เอามาใส่ไร่ตัวเอง
ครับ
นะแล้วก็เอาไปใส่แปลงหญ้าก็ได้
แปลงหญ้าอีก
อ่าจนได้หญ้ามา
ขายหญ้าอีก
ก็ขายหญ้าอีก
รายวันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการออกไปดูแลสัตว์ของชาวบ้าน
อืม
หนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นรายอาทิตย์ก็จะเป็นน้ำพวกขี้ม้า ขี้วัวขี้ควายที่เอาไปส่งกับชาวบ้านที่ขายครับแล้วก็รายเดือนรายเดือนของแดนนี่จะเป็นหญ้าแพงโกล่า รายปีก็คือขายลูกวัวลูกควาย
นั่นหมายความว่าแดนจะมีรายได้ทุกวัน โดยไม่ต้องสนว่าจะโดนหักลดเงินเดือนหรือเปล่า โบนัสปีนี้จะออกช้าหรือเร็ว
คือในวัยเองอายุวัยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยมีความสุขจริงๆใช่ไหมในแบบเนี้ย
จริงครับนะครับ ไม่ได้มีความสุขแบบโกหกนะครับก็คือแบบ เรา เราทำในสิ่งที่เราฮักอยู่แล้วครับ
อืม
มันได้ลงมือทำเองได้เรียนรู้กับตัวเองครับ
แล้วตอนที่เราได้เงินเดือนละหมื่นสามในตัวเมืองเชียงใหม่ไม่มีความสุขอ่ะ
ถึงจะได้เงินเดือนเยอะนะครับเนาะแต่ก็เข้างานแปดโมงออกห้าโมง
อืม
บางทีก็ออกจนถึงห้าทุ่ม
อืม
เพราะว่าทำโอทำโอทีนะครับ
อืมอืม
แต่ต้องเอาสังขารตัวเก่าหรือว่าตัวเองเนี่ยไปบังคับเพื่อที่จะไปทำงาน
ไปฝืนทำงานเข้าไปอีกทั้งทั้งที่เราทำงานแปดเก้าชั่วโมงก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้ว
ฝืนทำงานอีก ครับ แม่นครับเพราะว่า
มาทำอีก
ทำอีก
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเงิน
เพื่อเงินเพื่อเงินตัวเดียวครับ
อืม
ถ้าถ้าไม่ได้เงินคนเราก็ไม่มีความสุข
น้องแดนเนี่ย มันก็เปิดบ้านของตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ให้เด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเด็กประถมอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเรียนรู้วิถีพอเพียง
ครับ
ซึ่ง ตรงนั้นเป็นจุดที่ผมค่อนข้างชอบมากอ่ะแล้วก็หวังว่าถ้า มันมีเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะ โตขึ้นมาเป็นแบบแดนเนี่ย โหผมจะดีใจมากเลย บางทีคนที่เขาทำงานได้เงินเยอะๆ ใช่ป่ะแต่งตัวดีๆใส่เสื้อผ้าแพงๆอ่ะ
ครับ
ใช่ป่ะกับเราเนี่ยเป็นเกษตรกรเนื้อตัวมอมแมม แต่ถามว่า ณจุดๆนั้นน่ะเราเหลืออะไรให้กับโลกบ้าง นั่นเป็นคำถามที่ย้อนกลับมาหาตัวเราเองนะว่าเราทำอะไรอยู่นะ แล้วแล้ว แล้วคุณเป็นอะไรอ่ะ
ประโยคบอกเล่าสัปดาห์หน้า เรายังตามไปดูแดนว่าเลี้ยงชีพด้วยหลักปศุสัตว์พอเพียงได้อย่างไร และพวกเราจะผสมพันธุ์ควายสำเร็จไหม
แล้วมันก็จะมีควายลูกติดอยู่ตัวนึงนะฮะคอยปั่นป่วน วิ่งเริงร่าอยู่ริมลำธาร ต้องให้มันคุ้นเคยกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคิดว่ายังไงก็น่าจะ โดนแน่